สรุปข่าวกิจกรรมของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสุวรรณาขันติวิสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆประกอบด้วย ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดินและปวงชนชาวไทยเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ณ พุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมือง ตำบลบุ่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมพิธีวางพานพุ่มและถวายบังคม เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ณ หอประชุมพญานาครินทร์ ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสวันสำคัญชาติ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ณ สวนพุทธอุทยานอำนาจเจริญ ตำบลโนนหนามแท่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมพิธีจุดเทียนเพื่อสดุดีพระเกียรติคุณและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ณ เวทีกลางประเพณี ยี่สิบสอง และงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญ ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกิจกรรมเดินแบบผ้าไทยการกุศล ลายผ้าไทยร้อยเรียงเส้นใยร้อยดวงใจชาวอำนาจเจริญ ณ เวทีกลางงานประเพณี ยี่สิบสอง และงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญ ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย ภายใต้แนวคิด Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต ณ ห้องประชุม หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่นั่ง อาคารดลเมธา มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตอำนาจเจริญ เยี่ยมนางสาวอัมพวาบุญหาร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ สร้างความสมัครสมานสามัคคี เพื่อเป็นการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี ร่วมดำเนินการตรวจหาสารเสพติดแบบบูรณาการ กับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอำนาจเจริญ ที่ทำการปกครองจังหวัดอำนาจเจริญ ในสถานประกอบกิจการในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญจำนวน สาม แห่ง ได้แก่ หนึ่ง บริษัทสุรชัยปิโตรเลียมจำกัดสาขาหนึ่ง สอง บริษัทสุรชัยอำนาจปิโตรเลียมจำกัดสาขาสำนักงานใหญ่ และ สาม บริษัทสุรชัยอำนาจปิโตรเลียมจำกัดสาขาสอง ผลการตรวจหาสารเสพติดเป็นลบ ไม่พบยาเสพติดในร่างกายของพนักงาน ลูกจ้าง และสถานประกอบกิจการทั้งสามแห่ง
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ใช้แรงงาน
เติมฝันประชาชน